อีกหนึ่งเรื่องครับเวลาณวันนี้ใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยโดยเฉพาะไปเส้นทางที่ตัวเองไม่คุ้นชิน
ค่ะ
หรือว่าไม่รู้ทางคำถามคือประชาชนอย่างเราๆเนี่ยจะเปิดแผนที่ดูไหม
อืม
อืม
ไม่เดี๋ยวนี้เราใช้ GPS
ใช้ Google Map
GPS
Google Map นะฮะแล้วก็พาไปตามที่ต่างๆไปถึงจุดหมายปลายทางได้
ค่ะ
โดยสวัสดิภาพส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
อืม
แต่ไปแบบหลงทางหลงเข้าป่าไปแบบ เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
ค่ะ
คราวนี้ต้องทำแบบนี้ครับ เนี่ยแหละครับเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับเขามาช่วยเหลือคนที่ ติดตาม GPS เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางแต่ไปไปมามามันพาเข้าป่า
ครับ
ลึกเข้าลึกเข้าขับตั้งแต่กลางวันหลงป่าจนกระทั่งกลางค่ำกลางคืนออกไม่ได้ครับ
จริงๆเขาน่าจะเอะใจหน่อยไหมคะว่ามันลึกเกินไปแล้วอาจจะต้องถอยมาไหมอ่ะ
บางทีคนเขาก็จะคิดอย่างนี้ครับว่ามันคงเป็นทางลัด
อ๋อทางลัด
โอเคเชื่อมั่นใน GPS
มันคงเป็นทางลัด
อืม
โอเค
ที่สามารถลัดเลาะไปได้และเป็นระยะทางที่เวลาเขาเลือกเนี่ยเราก็จะมักเลือกจากในแผนที่ในมือถือว่า
ค่ะ
เส้นทางที่สั้นที่สุดใช้
อืม
ครับ
เวลาน้อยที่สุดแต่ไม่รู้หรอกเส้นทางนั้นเนี่ยมันจะคับแคบมันจะขึ้นเขาลงห้วยจะลำบากยากเย็นยังไงไม่รู้
อืม
อืมแล้วไปตอนกลางคืนด้วยนะ
ไปตอนกลางวันครับ
ไม่มีไฟด้วย
เอาไปตอนกลางวันเหรอ
แต่หลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งดึกฮะแต่ทีนี้เวลาหลงเนี่ยเขาเองก็เอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันลึกเข้าลึกเข้านะครับหลงอยู่นานหลายชั่วโมง
อ๋อ ครับ
จากนั้นเขาก็เลยโทรศัพท์ออกมาเพื่อหากู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือครับว่าออกไม่ถูกแล้วนะครับ
แต่กู้ภัยก็เก่งนะคะเข้าไปถูกใช่ไหมคะเนี่ย
กู้ภัยก็ตาม
GPS เหมือนกัน
GPS ตามไปเหมือนกัน อันนี้เกิดขึ้นที่บ้านแม่สองน้อยนะครับเขาบอกว่าจะออกจากบ้านแม่สองน้อยไปทะลุยังอำเภออมก๋อยที่จังหวัดเชียงใหม่พอมันเข้าป่าไปเรื่อยๆเนี่ยก็แน่นอนเส้นทางในแม่สองน้อยไปอมก๋อยเนี่ยก็คงเป็นเส้นทางที่มัน
ค่ะ เป็นภูเขาแหละไม่ปกติอืมใช่
ไม่ใช่เส้นทาง พื้นราบธรรมดามันคงขึ้นเขาลงห้วยตามปกติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้อยู่ๆแล้วขับไปนะครับเขาจะไปส่งของครับ
อ๋อ
อันนี้เจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นพนักงานส่งของของบริษัทรับส่งของทั่วไปเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วรอไปถึง4ชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือและก็พบนะครับคนนี้คือนายสหรัฐครับอายุ40ปีเป็นพนักงานขับรถส่งของสินค้าออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปพร้อมกับกระบะคู่ใจสีขาวของเขายืนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยความตกอกตกใจ ตกใจที่อะไรรู้ไหมฮะ4ชั่วโมงแล้วยังไม่มีใครมาช่วยสักที
อืม
จะมีคนมาช่วยไหมเนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาโอ้โหโล่งใจเลยว่ามีคนมาถึงแล้วเนี่ย
ครับ อืมอืม
ค่ะ
นะครับ สภาพรถของเขาที่บอกว่าไปเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่า เข้าป่าไปแล้วครับแล้วพอมันถอยหลังไม่รู้จะถอยออกมาทางไหนแล้วมันหลงเข้าไปแล้วนะครับจนกระทั่งการช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่ขับรถนำมาเขาต้องใช้เชือกแบบนี้ครับลากจูงรถคันนี้ออกมาจากพื้นที่ในป่านะครับแล้วก็ลากออกมายังพื้นที่อำเภอสองยางกันต่อไป สอบถามนายสหรัฐเขาบอกว่าได้รับมอบหน้าที่ให้ไปส่งสินค้ายังอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งก็ติดตั้ง GPS จากจังหวัดตากเนี่ยนะครับค้นหาเส้นทางอย่างที่บอกแล้วครับ
อืม
คนเราก็มักจะค้นหาเส้นทางที่ใกล้ที่สุด GPS ก็เลยพาเข้าไปครับเส้นทางที่ใกล้ที่สุดแต่น่าจะเป็นเส้นทางคนเดินฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
มันไม่น่าจะรถไปได้
สุดท้ายใช้เวลานานที่สุดเลยผมว่า
อืม
นานมากครับนานมาก
ไม่ใกล้แล้วแบบนี้
แล้วก็เขาบอกว่านี่พอตอนกลางวันเนี่ยที่เขาไม่ไปต่อเพราะอะไรรู้ไหมฮะด้านหน้ามันเป็นเหวแล้วฮะ
อืม
อ๋อ
พอเขาบอกไปต่อไม่ได้แล้วจะถอยหลังโอ้โหไม่รู้จะถอยทางไหนแล้ว
อืม
โชคดีที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ครับ
อืม
เลยพยายามค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ก็ยังถือว่าเคราะห์ดีนะครับที่กู้ภัยเข้าไปช่วยได้นะครับก็รอดมาได้ครับ
อืม
ครับมีคุณพันนีครับ แฟนคลับของเรานะฮะมีการพิมพ์เข้ามาบอกว่า
ค่ะ
GPS เนี่ยพาอ้อมรอบโลกก็เคยมาแล้วนะครับ <laughs> ต้องระวังดีๆนะตาม
อืม
จริงๆผมก็เคยเข้าไปยังพื้นที่ที่
GPS
GPS พาไป
ครับ
ค่ะ
แล้ว GPS ไม่ได้บอกว่าพื้นที่นี้รถยนต์ผ่านไม่ได้
อืม
อืม
ผ่านได้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไปปุ๊บถอยหลังสิครับ
อืม ค่ะ
ก็ใช้เวลานานขึ้นกว่าเดิม
สักพัก
อืม
นะฮะก็ใครที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางนะครับอาจจะต้องตรวจสอบแผนที่กันนิดนึง
ค่ะ อืม
และถ้าเส้นทางพอเริ่มที่มันจะ มีเขาลางว่าเส้นทางนั้นไม่ปกติแล้ว
ค่ะ
อืม
ลองเปลี่ยนแผนที่ลองเปลี่ยนเส้นทางดูนะฮะเพราะว่า
ครับ
ไม่งั้นอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายคนนะฮะไปแล้วมันไปต่อไม่ได้แบบนี้จริงๆ
อืม
อืม
นะครับ
ใช่